โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เกลหนูทำอะไรเนี่ย เกล ซนจริงๆเลยแมวนี่
ก็รู้ว่าเด็กแต่ไม่เอาตำแหน่งน้องสาว แต่ก็ได้แต่ตัวเดียว ตัวเดียวหัวใจหนูโตแล้ว รักก็รักหัวใจที่ให้ไปมันหมดแล้ว รู้ก็รู้อายุกับหัวใจรวมกันแล้วคำตอบคือจุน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 จนนั้นจะโตให้ทันด้วยความดู
โอ้โหโอเวอร์ทั้งนั้นเลย
จะโตให้ทันด้วยคอยดู โอ้โหนี่ขับผู้มาอย่างนี้เลยโห โอ้ my god โหเยอะจัง
มิเกล
มา
แฟนคิวหรอ
เป็นคิวอะไรหนูดื้นดู
ทำไมเรายังเปิดไม่หมดอีกเหรอ
มา
ฮะเปิดหมดหรือยัง
มาไม่หมดนะหนูเปิดแล้วแต่ว่าเหลืออีกข้างในยังไม่เปิด
มีให้ลุงดำแจมไหมแจมนิดนึง
มี
เดี๋ยวไหนเอามามา
ดูว่าเท่าไหร่อ่ะ
ให้รักเท่าไหร่ให้เท่านั้น
ได้
เก้าเจ็ดศูนย์ไหนมาเลยเก้าเจ็ดศูนย์
หาไม่เจอนะเนี่ยว่าอยู่ไหนดูทรงละ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ลุงลุงลุง
ไม่ไม่
อยู่นี่อยู่นี่
ลุงมี
ของในความสมัครใจนะของในความสมัครใจนะไม่
หนึ่งลูกของตัวทิเก็ต
อะไรจะเอาอะไรอ่ะจะเอาอะไร
บอลเกงกี
เอาอันนี้ไปเลยหนูให้ไปเลยร้อยลูก
ลูกหนึ่งอ่ะเป็นลูกอ่ะหนึ่งลูกอ่ะ
แลกกับหนูไหม
ลูกบอลนะลูกบอล
ไหนอ่ะร้อยลูกอ่ะ
กระเป๋าอะไร
กระเป๋าเก้าเจ็ดศูนย์
ใช่ของตัวเงินหนึ่งลูกจะ
แล้ว ป้าเราได้ให้มั้งไหม
ในตู้
นี่
กูจะเก็บไปทุกสีเลย
สวยอ่ะ
ของที่แม่งไม่มีค่ามากที่สุดในกล่อง
นี่หนูให้เลยนะเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพูดเล่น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 เลขอะไรเลขอะไร
สามเจ็ดโดคุณลุงจะให้หมูเพิ่มใช่ไหมของบูนะ
ไม่ใช่ ลองใจดูลองใจดูลองใจดูเฉย
แล้วแล้วไหนของหมูล่ะลุงไม่ให้แบบของหมู
เอางี้
เหรอ
ด่าด่าไอ้อ้วนให้ฟังก่อน
ไอ้เหี้ยอ้วนไอ้สัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานนรกสมมุติมาเกิด
ไม่ไม่คิดก่อนเหรอไม่คิดก่อนเหรอไม่คิดก่อนเหรอ
กูว่าตายกูว่าตาย
ไม่คิดก่อนเหรอ
กูว่าตายปะ
แค่โดนลำตัวไม่ตาย
ตาย
แหละ
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้แกล้งสลบอันนี้แกล้งสลบโอ้ยดูดิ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 
แก้ของแก้
ยังสู้อยู่เลยยังสู้อยู่เลย
นี่ไงพี่อ้วนได้เหรียญฆาตกรแล้วนี่
ได้เลยพี่เอาปะได้เลยเหรียญแรก
ได้เหรียญนี่
นี่ไงโจทย์ผมด่าผมซะไม่ไอสัตว์ด่ากูเสียทรงเลยไอ้เหี้ย
ชุบชุบเรียกหมอยังมิเกลเรียกหมอยัง
เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
ไม่เรียกมา
เดี๋ยวยังไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกเดี๋ยว
เศร้าเลยเฮีย
เสียงโคตรเศร้าอ่ะตอน
ไอสัตว์นรกไอ้อ้วนมึงจำไว้มึงไอสัตว์นรก
จะห้าผมมันสัตว์นรกอยู่แล้ว
อะไรคือ
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่แล้วก่อน
เออก่อนดูหายดิ
ไอพี่ด้วนต่อหนูหายเลย
น้ำหน้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต่อคิว
แล้วบูมาขอพายหนูล่ะ
เอาเหรอเอากี่ลูกไหนพูดเดียวกี่ลูก
แล้วแต่บูให้หมูเลยนะหมูเอาเท่าไหร่ก็ได้
อีกเจี๊ยบเสียดายเงินเออ
หมูนั้นหนู
ชอบเลขอะไรชอบเลขอะไร
ให้หนูแค่
ชอบเลขอะไรไม่ไม่ไม่ชอบเลขอะไรชอบเลขอะไร
ชอบเลขชอบชอบเลขเลขสี่
เลขอะไรนะ
เลขสี่
เอาไปสี่บาท
ไม่ไม่เลขเลขเลขกระเป๋าเลขอะไร
สามเจ็ดหก
อ่ะนี่เลขสี่
โอ้
ชอบเลขสี่ใช่เหรอ
หนูชอบเลขเก้าก็ดี
ไม่ได้ชอบเลขสี่เออถ้าสมมติชอบเลขแบบหนึ่งร้อยเออสองร้อยว่าไปอย่างชอบเลขสี่
โอ้
เสียเหลี่ยมเลยเฮีย
เออก็ชอบเลขสี่นี่ไงเลขสี่
จบเลย
เอาไหม อ่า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 
สามเจ็ดดอกนะ ยาฮูขอบคุณนะโอ้โห คนเยอะอะทำไมคนมัน
ไอ้เชี่ยโอเวอร์มันเปิดกันนานจังวะไอสัตว์ข้างในอ่ะมันทำไอ้เหี้ยกันวะ
มีแต่โดเวอร์แค่นั้นเลย
ยอดห้ามแซงเห็นไหม
ลุงขอเข้าไปเอากาชาหนึ่งลูกได้ไหมเอาแค่ลูกเดียวลูกเดียวเอามาใส่ตัวเฉย
เออเดี๋ยวกูหยิบมาเพื่อ
หนุ่มหนุ่ม
ๆอ่ะขอเลยนะขอเลยนะสามห้าเก้าหนึ่งลูกเดี๋ยวเอาคืน ลูกเดียว
เอาไปทำอะไร
อยากให้มันมีในตัวได้ไหมได้ไหม
นานจังวะ
ค่อยเอา
ทำไมเนี่ยมันนานจังวะ แม่งมึงมึงแอบหมกแบบแอบซื้อเองเยอะปะเนี่ยไอ้เหี้ยเปิดโคตรนานเลยข้างในอ่ะ เงียบไอสัตว์ตรงนี้เหม่อปะเนี่ยโหล
ไม่มือไม่มือนั่งเปิดอยู่ผมกดหนึ่งรัวๆ
เปิดนานจังอะ
เออ
เออมันนานไปเปล่าวะ
คนละพันลูกวะเนี่ยพวกเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยมันมีไองาน Speed Challenge น่ะ มีใครไปลงบ้างเพราะว่าวันที่สิบสองตอนจัดงานไอ ของวอตกับ Intel อ่ะ กับ เค เค อ่ะพี่เป็นเจ้าภาพ พวกมึงแบบ ฝีมือบ้างไหมแบบว่า
น่าจะมีคนลงเยอะอยู่นะพี่
เป็นหน้าเป็นตาหน่อยไหม
คนลงเยอะอยู่
ส่งไอรีไปไอรีรี
ส่งไอรีไป
แก๊งละคนไม่ใช่เหรอพี่
มันลงได้หลายคนเหรอพี่
แก๊งละ
แก๊งละคนพี่
ตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่
ไป
เอาแกงละคนเองเหรอ
ไอ้โบ๊ท
ตอนแรกมันรอบที่แล้วมันสี่เฮ้ยห้ารอบนี้เหลือหนึ่ง ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
อะไรนี่
เออเกลลงนี่ แล้วต้องไปทำอะไรอ่ะ
เออพี่ฝากไว้ให้รู้ดีกว่าอ้วน
นี่ไงลุง
อ้าว
พี่อะไรนะ
มาพอดีเลยรู้เลขเป๋าอะไร
อืม
ไอพี่
หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ค่ะ
ว่าไงพี่ปัน อ่ะหมดตัวพอดี
อะไรพี่
กาชาไงของรู้ไง
อ๋อขอบคุณค่ะ
ตัวพี่เต็มไหม
ไม่นะ
พี่แจกหมดแล้ว
ไม่เต็มนะ
ส่วนไอ้คนเมื่อวานที่มัน ไม่ได้กันวันนี้พี่ก็เฉลี่ยไปให้หมดแล้ว
สมัครใจนะ เหมือนเดิมนะ ไม่ได้ห้ามนะ
ไอ้ที่เหลือนั่นจะต้องใช้น้ำหนักครับพี่
ถ้าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวค่อยไปกิฟที่ตู้ถ้าจะกิฟอ่ะ
นานจัดข้างในอ่ะนานจัดข้างนอกเนี่ยโอเวอร์เหลือกี่คนเหลือคนเดียวปะ
หนูยังไม่ได้เปิดเลย
อ้าวยูมิเหลือหนูเหลือกี่ลูก
ก็แจกกันแจกเลยได้ปะ
ได้จัดเลย
ใช่
โอ้ยเขาจะรีแล้วผมไม่เถอะ
เฮ้ยนายยังเปิดไม่หมดอีกเหรอเนี่ย กี่ล้านลูกวะเนี่ย
โอ้กูรีเมืองสามรอบแล้วจิม ตัวทีมันบ้า
ไอ้นายมึงแอบหมกใช่ไหมไอ้สัตว์
ไม่ใช่พี่ผมออกออกเข้าออกเข้า
ไม่นายมึงไอ้นี่มึงกดเปิดกระเป๋าเร็วไปเว้ย
แล้วผมกดตัวที
อย่าเพิ่งรีบเปิดกระเป๋า
ท็อป
เออไอ้เหี้ยบูมันเข้าช้าวันหนึ่งกดเลยสัตว์ จบจัด